สินค้ากันเองนะคะ มีกรณีหายมาแล้วนะอ่ะโอเค ขออนุญาตรันให้พี่ๆได้รับลายเซ็นส่งยิ้มนะคะส่งยิ้มบอกรักเชียร์น้องๆได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องๆมีลีกต่ออื่นๆอีกแน่นอนนะคะรวมถึงบางท่านนี่นะคะต่างประเทศด้วยก็รอติดตามผลงานได้เลยอ่ะส่งเสียงให้กำลังใจนะคะสาวตบนะคะของเรานักตบของเราทุกคนหน่อยได้ไหมอ่ะกองเชียร์ทีมชาติไทยอยู่ไหมเอ่ยส่งเสียงหน่อย น่ารักมากๆขอบพระคุณค่ะทำตามกติกานะคะโหมดวิดีโอจากที่รักเดี๋ยวน้องๆเลือกสินค้าให้แต่มองตามนิดนึงนะคะมองตามแล้วไหลตามได้เลยค่ะมองตามแล้วไหลตามได้เลยนะคะนี่คือบรรยากาศที่น่ารักมากๆนะคะมีกล้องถ่ายเก็บภาพพี่ๆโบกไม้โบกมือส่งยิ้มได้นะจ๊ะขออนุญาตใช้ภาพพี่ๆในการเรียกว่าโปรโมทของเราด้วยนะคะจะได้เป็นภาพนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นที่ระลึกไปด้วยกันเนาะนะคะภาพประวัติศาสตร์ในแต่ละนัดแต่ละหลีกของเราเรียกได้ว่าน้องๆก็ทำหน้าที่ได้สุดยอดแล้วก็เต็มที่ในทุกๆตำแหน่งเลยนะจ๊ะ มาค่ะเดินตามไหลตามนะคะที่รักถ้าเป็นไปได้ขอคนละหนึ่งชิ้นนะคะขอคนละหนึ่งชิ้นแล้วเดินตามมาได้เลยนะคะ ขอคนละหนึ่งชิ้นแล้วเดินตามมาได้เลยค่ะ อ่าพี่ๆเรียกน้องให้น้องยิ้มให้อะไรยังไงได้หมดเลยนะไม่ว่ากันไม่ว่ากันนะคะบอกรักบอกชอบได้นะคะทำตามกฎกติกากันนิดหนึ่งแล้วกันค่ะมีอะไรจะให้น้องนะคะมีอะไรจะให้น้องยื่นได้เลยนะทุกคนค่ะยื่นได้นะคะ ปากกาท่านไหนไม่ออกบอกพี่นะคะบอกพี่นะหันมาบอกพี่แก้มบุ๋มนะคะ เลือกเลยนะคะผู้สนับสนุนดีๆของเราค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเซ็นกันไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะพี่ๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อ่ะมาค่ะเดินตามค่ะพี่ เก๋มาก ได้ได้ ได้ อันนี้ได้ อันนี้ได้ เออเลิศเลิศอยู่ อันนี้ซื้อ อันนี้เลิศเลยเลิศเลย ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ยืนเนี่ย
นี่เสื้อที่พี่วาง จะให้เป็นเฉพาะเสื้อที่พี่วางแต่ถ้าเกิดคนอื่นเขาแบบยื่นเข้ามานะ
ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณนะคะ ให้กำลังใจตอบรับส่งยิ้มได้นะจ๊ะไม่ต้องเกรงไม่ต้องเกรงนะคะทุกคน อ่ะดูสินค้านะลูกนะมาด้านนี้ กันได้เลยค่ะ มาตามได้ค่ะพี่เดินตามค่ะ บ๊ายบายกล้องได้นะ เล่นกล้องหน่อยแล้ว ขยับมาด้านนี้ได้ค่ะไปมาด้านนี้ได้ ได้นะคะ ขยับมาด้านนี้นะคะพี่หมาอย่าลืมนะ
มันเจ็บตา เขียนว่าแม่นาได้ไหมแม่มา แม่นา แม่นา
เล่นได้นะครับเล่นได้เลย
ถ้าพร้อมแล้วขอดนตรีเลยค่ะ
ป้าเอาใหม่เอาใหม่
โอเค
ออกไหม ไม่ออก
ใจของเราเป็นการรับเสื้อคนละหนึ่งตัวไปเลย
แป้นเสร็จหันมาหน่อยครับ
บอกเลยนะคะว่าเสื้อของเราเนี่ยถ่ายภาพร่วมกัน
พี่แป้นหันมาหน่อยหันมาหน่อย
เสื้อของเรานะคะเป็นสปอนเซอร์ เอ็กซ์ วี เอ็น แอล The Final Limited Edition สองพันยี่สิบสี่ นะคะบอกเลยว่าเป็นเสื้อที่ใครๆก็อยากได้แต่บอกเลยเรามีแจกแค่ห้าท่านเท่านั้นใครที่ไม่ได้นะคะก็มาเสียนะคะใครรับได้ก็รับไปเลยนะจ๊ะเสื้อปีนี้บอกเลยว่าสวยมาก สวยมากจริงๆ แต่สำหรับคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ต้องเสียใจ เรามีลูกบอลค่ะ เอาลูกบอลมาแจก
ตู้หันมาหน่อยครับ
ที่อยากร่วมกิจกรรมวันนี้ค่ะเชิญแจกได้เลยนะคะถ้าด้วยนะถ่ายรูปเสร็จแล้วโพสต์ลงเฟซบุ๊กติดแฮชแท็กให้เราด้วยนะ ติดแฮชแท็กว่าสปอนเซอร์ไทยแลนด์นะหรือว่าอีกแฮชแท็กหนึ่งนะ
ไปหันมาหน่อยหันมาหน่อย
ในแท็กอีกรอบหรืออีกหนึ่งแฮชแท็กนะแฮชแท็กสู้ๆล้อมหน้าเลยนะคะ
Not a clean hit.
โอ้โหเราถอย